ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ วิถีมืออาชีพ แกเร็ธเบล และซีเนดินซีดาน ด้วยความที่สโมสรระดับเรอัลมาดริดเพิ่งผงาดคว้าแชมป์ลีกสเปนสมัยที่ สามสิบสี่ ในประวัติศาสตร์ของสโมสรมาครองได้ นั่นเป็นแชมป์ไซส์ใหญ่ที่เต็มไปด้วยกลุ่มผู้เล่นดาวดังฝีเท้าระดับท็อปของวงการหลายคน แน่นอนครับว่าความสำเร็จคือสิ่งที่สโมสรแห่งนี้สามารถจะการันตีให้กับทุกคนที่มีโอกาสได้ย้ายเข้ามาร่วมทีม แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งนั้นนะครับ มันก็เป็นเรื่องยากเช่นกันที่ซีเนดินซีดานจะสามารถ control ทุกคนให้รู้สึกมีความสุขร่วมกันได้ทั้งหมด เมื่อเกริ่นมาถึงขนาดนี้ครับ หลายคนก็น่าจะพอรู้แล้วว่า เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของแกเร็ธเบล กับชีวิตความเป็นไปในบทบาทที่ไม่ต่างอะไรกับส่วนเกินของทีม ที่ซีเนดินซีดานไม่สนใจจะเรียกใช้บริการเลย ซึ่งหากว่าแกเร็ธเบลเป็นเพียงแค่นักเตะเกรดรอง และรับค่าเหนื่อยไม่มากมายอะไร มันก็คงไม่ใช่ประเด็นที่สื่อจะสามารถนำไปขยำทำข่าวได้ แต่ความจริงก็คือสัญญาฉบับปัจจุบันที่เขามีผูกโยงกับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง นั้น ระบุว่าเขาต้องรับเงินต่อสัปดาห์มากถึง สี่แสน ปอนด์ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สิบหก ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่มากกว่า สอง นักเตะแกนหลักของเรอัลมาดริดในชุดปัจจุบันที่รับค่าเหนื่อยไม่สูงเท่าแกเร็ธเบล แต่บทบาทความสำคัญกับทีมที่มีมากกว่า ชนิดที่เทียบกันไม่ติด นั่นคือเซร์คิโอ รามอสกัปตันทีม และคาริมเบนเซม่ากองหน้าตัวเก่งของสโมสรนั่นเอง ที่จริงแล้วครับ สโมสรก็รับรู้ถึงสถานการณ์ความเย็นชาระหว่างซีดานกับเบลดี และมีการพยายามจะหาคู่ค้าที่มีศักยภาพด้านการเงิน เข้ามาเซ้งตัวแกเร็ธเบลอยู่เหมือนกัน แต่สิ่งที่มันค้ำอยู่ก็คือตัวเลขค่าเหนื่อยที่ สี่แสน ปอนด์ ซึ่งไม่มีทีมไหนที่พร้อมจะควักจ่ายเป็นค่าจ้าง และตัวแกเร็ธเบลเองก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรกับการที่ตนเองนั้นไม่ได้ย้ายไปไหน เพราะเขาก็ยืนยันว่าหากย้ายไปที่อื่นที่จ่ายเงินค่าแรงระดับนี้ไม่ได้ เขาก็ยินดีไม่มีปัญหาที่จะอยู่กับเรอัลมาดริดจนครบสัญญาที่เซ็นไว้ แม้จะลงเล่นหรือไม่ก็ตาม ขณะที่ซีเนดินซีดานที่ comeback กลับมาคุมทีมรอบสอง ก็ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ต่างอะไรกับสงครามเย็น เพราะตัวเขานั้นชัดเจนว่าไม่มีแกเร็ธเบลอยู่ในแผนการทำทีม ไม่ว่าจะระยะสั้นหรือยาวก็ตาม มีการสืบค้นลึกไปว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ซีดานประกาศอำลาทีม หลังคว้าแชมป์ยุโรปในปี สองพันสิบแปด ส่วนหนึ่งก็เพราะความรู้สึกไม่อยากร่วมงานกับแกเร็ธเบล แถมยังรู้สึกไม่ดีจากการที่ถูกกระทำเหมือนโดนหักหลัง จากการที่ฟลอเรนติโนเปเรสที่เคยพูดว่าจะขายเบลจากทีม หลังจากจบฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด แต่กลับยื่นสัญญาใหม่ให้กับปีกมังกรแดงแทนทว่าประทับใจฟอร์มการเล่นจากเกมนัดชิงแชมเปี้ยนลีกที่พบกับลิเวอร์พูลนั่นเอง และสาเหตุที่ทำให้เขา return กลับมาคุมทีมรอบที่สอง ก็เป็นเพราะว่าฟลอเรนติโนเปเรสสัญญาว่าจะแก้ปัญหาเรื่องของแกเร็ธเบลโดยการเลหลังออกไปให้ได้เร็วที่สุดทว่าด้วยปัญหาเรื่องของทีมที่จะซื้อตัวเบลนั้น ไม่พร้อมจะจ่ายเงินค่าเหนื่อยระดับสูงที่ได้กล่าวไปข้างต้นครับ จึงทำให้ที่สุดแล้วทั้งแกเร็ธเบลและซีเนดินซีดานต้องจำทนจำอยู่กันไป แบบจำยอมมาจนถึงปัจจุบัน และเอาตามความเป็นจริงแล้วนะครับแกเร็ธเบลก็พร้อมจะย้ายทีมหลังจบฤดูกาล สองพันสิบ สิบเจ็ด สองพันสิบแปด อยู่ก่อนแล้ว เพราะเขาเองนั้นนะครับก็เริ่มรับรู้สถานะที่ไม่มั่นคงของตนเองในทีมมาก่อนหน้านั้น ทั้งการที่ซีเนดินซีดานเปลี่ยนระบบการเล่นมาเป็น สี่ สี่ สอง แบบเหลี่ยมเพชร โดยวางตัวอิสโก้ลงไปเล่นในบทบาทตัวทำเกม และเอาคริสเตียโนโรนัลโดขึ้นไปยืนหน้าคู่กับคาริมเบนเซม่า ซึ่งปรากฏว่าแผนใหม่ของซีดานนั้นเกิดผลงานที่ยอดเยี่ยมอีกต่างหาก แถมแผนการเล่นใหม่ที่ไม่มีแกเร็ธเบลอยู่ในผังตัวจริง ยังสามารถต่อยอดไปไกลถึงตำแหน่งแชมเปี้ยนในระดับทวีปสมัยที่ สิบสาม ได้อีก มันจึงเป็นสัญญาณที่ส่งชัดมายังคลื่นความถี่ของแกเร็ธเบลว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง หากอยากลงสนามเล่นฟุตบอลอย่างต่อเนื่อง แต่แกเร็ธเบลนั้นนะครับไม่สามารถจะย้ายทีมหลังจากที่จบนัดชิงเจ้ายุโรปกับลิเวอร์พูลได้ เพราะในเวลานั้นหากยังจำกันได้ครับคริสเตียโนโรนัลโดก็ประกาศจะยุติบทบาทของตนเองกับราชันชุดขาวด้วยเหมือนกัน ทำให้ฟลอเรนติโนเปเรสไม่มีทางเลือกมากนัก เพราะในความคิดของท่านประธานนั้น การเสียสองแข้งระดับซุปเปอร์สตาร์ไปพร้อมๆกัน จะไม่ส่งผลดีกับเรื่องในสนามและการตลาดอย่างแน่นอน นั่นจึงเป็นเหตุผลในการขยายสัญญากับแกเร็ธเบลออกไป และนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้ซีดานตัดสินใจลาออก ด้วยเหตุผลส่วนตัวนั่นเองครับ จากนั้นแกเร็ธเบลเองจึงถูกวางตัวว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวแบกความหวังของทีม ทดแทนการจากไปของคริสเตียโนโรนัลโดอย่างเต็มตัวทว่าระยะเวลาเพียงแค่ เก้า เดือนเท่านั้น ที่พิสูจน์ว่าแกเร็ธเบลและกุนซือที่เข้ามาทำทีมแทนซีดานทั้งสองคน ไม่สามารถจะก้าวขึ้นมาเป็นแกนนำในการพาทีมเดินหน้าสู่ความสำเร็จได้อย่างที่ฟลอเรนติโนเปเรสได้คาดหวังไว้ และการกลับมาของซีดานมีเงื่อนไขสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ นั่นคือการโละแกเร็ธเบลออกไปให้เร็วที่สุด จึงเป็นข่าวออกมาในช่วงหน้าร้อนปีที่แล้วว่าราชันชุดขาวได้เปิดการเจรจากับสโมสรในประเทศจีน โดยที่ซีดานออกมาให้สัมภาษณ์แบบชัดเจนว่านี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่หากว่าเขาจะรีบย้ายไปในวันพรุ่งนี้เลย ก็จะเป็นผลดีต่อทุกฝ่าย และดีลที่ทำท่าจะบรรลุด้วยกัน win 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 ทั้ง สี่ ฝ่าย นั่นคือเรอัลมาดริดจะได้ประหยัดเงินจากค่าเหนื่อยของแกเร็ธเบล ที่หากอยู่ครบสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะเสียมากถึงเกือบ สี่สิบ ล้านปอนด์ เซเนดินซีดานเองก็จะได้สบายหูสบายตา ไม่ต้องมาทนเห็นหน้าคนที่เขาไม่ต้องการจะใช้งานอีกต่อไป และแกเร็ธเบลเองก็จะได้ย้ายไปรับทรัพย์ก้อนโตที่จีน และน่าจะเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยที่สูงที่สุดในโลก และสโมสรเจียงซูคู่ค้าเองก็จะได้ยอดนักเตะระดับโลกคนหนึ่งไปร่วมทัพ แต่ทว่าด้วยความที่เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย เพราะจากที่ตอนแรกนะครับตั้งใจจะปล่อยออกไปฟรีๆ แต่ฟลอเรนติโนเปเรสกลับมาไต่ตองดูใหม่ว่ามันคงไม่คุ้มกับการที่เคยเสียเงินซื้อแกเร็ธเบลเข้ามาตั้งเกือบ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ เพราะฉะนั้นครับก็น่าจะทำเงินจากการขายไปบ้างสักหน่อยก็ยังดี สุดท้ายครับทางเจียงซูไม่เจรจาด้วย และล้มโต๊ะไปในที่สุด นับจากวันนั้นมาครับทั้งแกเร็ธเบลและซีเนดินซีดานก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตร่วมชายคาเดียวกันแบบจำใจ โดยที่ทั้งสองนะครับต่างก็รู้แก่ใจดีว่าอีกฝ่ายมีทัศนคติต่อตนเองแบบใด ส่วนฟลอเรนติโนเปเรสเองก็เฉยเมยกับสถานการณ์ตรงนี้ไป เพราะตัวเขาเองครับก็ไม่รู้จะจัดการมันต่ออย่างไรเช่นกัน ท่าทีของแกเร็ธเบลนั้นชัดเจนว่าเขาไม่คิดอะไรมากกับการไม่ได้ลงสนามตราบใดที่เขายังได้เงินค่าจ้างตามสัญญาเข้าบัญชีอยู่เสมอ และตัวเขาเองแม้จะไม่ได้ลงสนาม ก็ไม่เคยทำอะไรผิดวินัยร้ายแรง ยังคงมาซ้อมตามปกติ ทำกิจกรรมตามหน้าที่นักฟุตบอลอาชีพตามปกติ ส่วนซีเนดินซีดานนั้นก็ทำหน้าที่ของตนเอง โดยเมื่อถูกสื่อพยายามตั้งคำถาม แบบกวนน้ำเพื่อหวังให้น้ำขุ่นในเรื่องของแกเร็ธเบล ซีดานก็จะตอบคำถามลักษณะนั้นกลับไปด้วยท่าทีที่เป็นมิตรและยืนยันว่านักเตะทุกคนในทีมมีความสุขดีและทุกอย่างในทีมปกติดีตรงจุดนี้ครับต้องชื่นชมซีเนดินซีดานรวมถึงแกเร็ธเบลว่าแม้จะไม่ชอบขี้หน้ากันมากแค่ไหนแต่สิ่งที่ทั้งสองคนทำอยู่ในแง่วิถีทางของมืออาชีพนั้นก็ไม่มีฝ่ายใดที่ผิดครับแม้แกเร็ธเบลจะมีภาพลักษณ์ในแง่ลบจากการชอบออกรอบตีกอล์ฟจนหลายฝ่ายแซวว่าหากแขวนสตั๊ดเขาคงหันไป turn pro กับกีฬา สิบแปด หลุมเข้าสักวันแต่เขาก็ยังมีสัญญากับทีมและเคารพในสัญญานั้นด้วยการเดินทางมาทำงานตลอดไม่ขาดตกบกพร่องแถมยังไม่ทำตัวมีปัญหาสร้างสถานการณ์ให้เกิดความเสียหายกับบรรยากาศและระบบโดยรวมของสโมสรขณะที่ซีเนดินซีดานเองแม้จะไม่ปิดบังว่าเขาต้องการกำจัดแกเรธเบลจากทีมมากแค่ไหนแต่เมื่อถึงวันที่เบลยังอยู่เขาก็สามารถจะบริหารองค์กรของเขาให้เดินไปข้างหน้าได้และพร้อมจะยุติการเสี้ยมจากสื่อที่พยายามจะกวนน้ำให้ขุ่นจากประเด็นของเบลโดยการยืนยันว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับนักเตะคนไหนทั้งนั้นและไม่มีการสาวไส้ใครออกมาแฉต่อสาธารณะเกมนัดสุดท้ายที่แกเรธเบลลงสนามคือนัดที่พบกับมายอร์กาซึ่งเขาลงเล่นไป เจ็ดสิบเอ็ด นาทีและจากนั้นก็เป็นสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งานอีกหกนัดต่อมาและปิดฉากด้วยการไม่อยู่ในทีมในเกมนัดปิดฤดูกาลโดยรวมแล้วในซีซั่นนี้เขาได้ลงสัมผัสหญ้าไปเพียง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นาทีเท่านั้นขณะที่ซีเนดีนซีดานพาทีมกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ลีกได้สำเร็จพร้อมกับกลุ่มผู้เล่นอนาคตใหม่ที่ก้าวขึ้นมาหลายคนซึ่งก็เป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกซัมเมอร์นี้ครับแกเรธเบลก็ต้องกลับมาคิดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนว่าเขาจะพอใจเหรอกับการนั่งๆนอนๆรับเงินไปวันๆโดยทิ้งพรสวรรค์ในเรื่องการเล่นฟุตบอลเอาไว้อย่างนั้นหรือจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาได้ลงเล่นฟุตบอลอย่างสม่ำเสมออีกครั้งหนึ่งและไม่ว่าผลสุดท้ายสถานการณ์จะออกมาในหน้าไหนแต่เรื่องนี้ก็สอนให้เราได้รับรู้ว่าชีวิตจริงนั้นนะครับการที่ใครสักคนจะได้มาทำงานร่วมกันในองค์กรใหญ่สักองค์กรมันเป็นไปไม่ได้ครับที่คนคนนั้นจะเป็นที่รักใคร่ของใครได้ทั้งหมดมันต้องมีคนที่ชอบเราและไม่ชอบเราแต่วิถีของสังคมส่วนรวมวิถีของมืออาชีพก็คือการเคารพซึ่งกันและกันก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของตนเองให้เต็มความสามารถที่สุดออกไปเป็นการแสวงหาจุดร่วมที่สมดุลและสงวนจุดต่างที่โน้มเอียงเอาไว้เพื่อที่จะให้องค์กรในภาพรวมนั้นสามารถเดินไปข้างหน้าต่อไปได้นั่นเองครับและก่อนจากกันไปนะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมฟอร์มการเล่นของแกเรธเบลในฤดูกาลนี้ครับว่าคุณมีความเห็นว่าอย่างไรว่าแกเรธเบลนั้นควรจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงบ้างหรือว่าควรปล่อยจากทีมไปครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบและอย่าลืมครับหากคุณรู้สึกว่าฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลเมื่อไหร่เราคือเพื่อนกันครับวันนี้ผมต้นตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ คุณสามารถสนับสนุนตัวเทพฟุตบอลได้ง่ายๆครับใน Facebook กดไลค์กดแชร์คลิปส่วนใน YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของตัวเทพฟุตบอลครับขอบคุณครับ